ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนก็กลับมาเจอกับไตอีกแล้วสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สำคัญมากแห่งปีนะคะ เพราะว่าเราได้รวบรวมมาแล้ว
Favorite of 2020.
เย้ มาเร็วกว่าปีที่แล้วเยอะเลยสำหรับคลิปนี้เราจะรวบรวมหมดเลยนะคะ ทั้งเมคอัพสกินแคร์ใดๆ ก็คือจะอยู่ในคลิปเดียวเลยนะ สิ่งที่ตั๊กรวบรวมมาสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่มันสุดยอดของเราจริงๆ คือมันทั้งใช้ดีแล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันคุ้มค่าต่อการเสียสตางค์นะคะ เพื่อให้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไปแล้วก็ควรจะไปเริ่มกันดีกว่านะ ตั๊กจะไม่พูดรายละเอียดแต่ละตัวที่ลึกมากนะคะ เพราะมันมีหลายตัวมากไม่งั้นคลิปนี้ก็คงจะแบบนอนดูกันไปสัก3วัน <laughs> สิ่งแรกบอกเลยว่าปังมากเขาก็คือ ละเม ละเมอขออนุญาตอ่าน La Mer The Treatment Lotion นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นของละแมนะ ก็ไม่มีอะไรถูกนะคะ ราคาก็แพงอยู่เอาเรื่องอยู่นะคะ แต่บอกเลยว่าตัวน้ำตบอ่ะมันคุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆจริงๆ เป็นน้ำตบที่ให้ในเรื่องของความชุ่มชื้นชัดเจนมาก ที่ตบไปแล้วก็คือหน้าชุ่มชื้นเลย หน้าฟูเลย หน้าแบบหน้าดีเลยอะไรเงี้ย คือเป็นน้ำตบที่จึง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 เนื้อค่อนข้างจะข้นนะคะ เนื้อจะข้นหน่อย เอ้ยดีอ่ะเขามีส่วนผสมสูตรลับเฉพาะของละแมชอบมาก รู้สึกว่ายิ่งใช้แล้วผิวยิ่งชุ่มชื้นยิ่งดีพอลงอะไรลงไปหลังจากนี้คือแบบ เฮ้ยมันเลิศ ตัวนี้ก็คือต้องติดโพลทุกปีก็ต้องหยิบมาพูดถึงกันทุกปี เพราะว่ามันดีจริงๆ เขาก็คือ Clarins นะคะ Double Serum นั่นเองนะ หมดไปไม่รู้ขวดที่เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะใช้เซรั่มตัวอื่นเข้ามาวนเวียนอยู่ในสกินแคร์ของเรานะ ตัวนี้ก็ยังเป็น number one ในใจ แล้วก็เป็นยาสามัญประจำบ้าน เป็นเพื่อนที่รู้ใจ เป็นคุณหมอยามมีปัญหา ตัวเดียวแล้วจบทุกกระบวนการทุกปัญหาผิวที่เราต้องการจะซ่อมแซม ในเรื่องของกระชับรูขุมขนทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสขึ้น ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ทำให้หน้าฟูหน้าพั้ม หน้าแบบหน้านุ่ม หน้าเด็ก หน้าแบบดี สรุปคือมันดีทุกคน ใครที่ไม่เคยใช้ ใช้เถอะ ซื้อเถอะ ตัวถัดมาอยากพูดถึงตัวนี้มากทุกคน คือเนี่ยเพิ่งได้ลองใช้มาเป็นเวลาเดือนหนึ่งเดือนกว่าประมาณนั้น แต่คือชอบ love ตัวนี้คือ Elemis นะคะ เป็น Soothing Apricot Toner เป็นโทนเนอร์ที่จะช่วย balance ค่า pH ได้ดีนะคะปลอบประโลมผิวได้ดี ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ในรูปแบบของสเปรย์ คือ mist เขาคือดีมากๆ แต่เวลาใช้อะไม่ได้แบบฉีดไปอย่างนี้ในหน้านะ ก็คือฉีดลงในสำลีนะคะ เขาคือ L'Occitane นะคะ เป็น oil นั่นเองนะคะ Immortelle Device เป็น oil ที่แบบ มันดีอ่ะ มันเลิศอ่ะ กลิ่นหอมอ่ะ ใช้แล้วมันรู้สึกดี รู้สึกสดชื่นจริงๆ แล้วเป็น oil ที่มีความแบบเบามากเวอร์ทุกคน ไลท์ความเบาของ oil ดูดิ คือมันเป็นเนื้อที่เบาบางมากแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือหน้าพัมถึงแม้ว่าวันนั้นจะนอนไม่พอนอนน้อยก็ตาม ตัวเนี้ย คือเลิศจ้ะ ตัวนี้เป็น Moisturizer Balm ของ Ren Overnight Recovery Balm นะคะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยนะ แบบว่า เขาเป็นแบบ balm อะ ทุกคน เห็นไหม เวลาใช้อะก็คือ ต้องนวดอะค่ะ นวดกับนิ้วหน่อย แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำมัน เสร็จแล้วเราก็แบบนวดที่ผิวอะไรเงี้ยเนาะ แต่ให้ดูความแบบ ความ glow ความอะไรของเขา โอ้ย คือหน้าแบบเป็น glass skin อะหลังจากลงตัวเนี้ย คือดีอะอาจจะมีความแบบซึมช้านิดนึงนะคะ ความที่เราชอบความแบบความ glow หน้าแบบเหมือนเป็น glass skin อะไรเงี้ย เหมือนสาวเกาหลีอะไรเงี้ย เราก็เลยชอบเขา ตัวนี้ราคาไม่ได้สูงมากนะคะ ก็ หาซื้อได้ที่ Sephora เนาะ ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีตัวนี้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้เพิ่งจะได้ใช้ประมาณ 3 อาทิตย์ เขาทำให้เราแบบตัดสินใจเอาเขามาอยู่ใน Favorite คือมันต้องดีจริงๆเว้ยทุกคน ตัวนี้คือ Sunday Riley นะคะ <laughs> เล็กมากเดี๋ยวขอเข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อย Sunday Riley CEO Glow นะคะ ตัวนี้เป็น Face Oil แต่มาแบบเป็น Face Oil แต่ว่า ไม่ได้ใช้ในลำดับสุดท้ายของขั้นตอนการลงสกินแคร์ ตั๊กเคยทำลำดับการลงสกินแคร์ไว้นะคะ เป็นคลิปวิดีโอเลยนะ แต่จะบอกไว้ว่าอะไรที่มันเป็น oil อ่ะ เราจะลงชั้นสุดท้ายใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเขาเป็น face oil ก็จริง แต่เป็น face oil ที่จะใช้เสมือนเซรั่มนะคะ คือใช้ตัวนี้แล้ว แล้วค่อยแบบลงพวกทรีทเมนต์แล้วค่อยลงพวกมอยเจอไรเซอร์ตาม อันนี้จะเป็นวิตามินซีบวกกับ turmeric นะคะ ก็คือ เห็นไหม คือเนื้อเบาเวอร์แต่เดี๋ยวก็จะซึมนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าเย็นนะ แต่ส่วนตัวเราจะใช้แค่ตอนเช้าเท่านั้นนะคะหนึ่งสิ่งที่มันรบกวนเราก็คือเรื่องของกลิ่นนะคะ มันเป็นกลิ่นเฉพาะของ Sunday Riley เลย เป็นกลิ่นแบบทะเลทะเลสาหร่ายสาหร่ายยังไงไม่รู้แต่เคยใช้ oil ของอันเนี้ยแล้วคือแบบกลิ่นเหมือนกันเลยนะ ตัวนี้จะช่วยพวก dark spot ช่วย ผิวที่สีไม่สม่ำเสมอกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ คือตัวนี้ใช้แล้วเห็นผลเร็วมาก คือรู้ว่าหน้า bright เร็วมากๆ ใดๆก็คือดีงามทุกคน eye cream นะคะ ตัวนี้ของ Peter Thomas Roth อะไรเนี่ยนะ <laughs> Glycobiome นะคะ เป็น Age Defense Eye Cream นะ จะช่วย Anti Aging นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ Blue Light ด้วย คือเวลาเราดูหรือว่าเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องนั้นด้วย ตัวนี้ทุกอย่างดีหมด ช่วยในเรื่องของริ้วรอยใต้ตาได้ดี รู้สึกว่าใต้ตาเรามีความแบบ มีความพัมขึ้น รอยมันแบบดูตื้นขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาใช้under makeup อะ คือเหมือนเราใช้ตัวเนี้ยเราแต่งหน้าลงคอนซีลเลอร์อะ มันทำให้ crease นิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือเอาไปใช้ตอนกลางคืนนะ ถึงจะดี ตัวถัดมานะทุกคนเป็นของ Tatcha นะคะ The Dewy Skin Cream กลิ่นก่อนเลยทุกคนคือแบบ มันดีงามมาก เขาเรียกว่าเป็นแบบครีมสีม่วงนะคะ Dewy จริงๆ ตอนนี้ชอบอะไรที่แบบมันทำให้หน้า glow หน้า dewy ดูเป็นแบบ glass skin ไงทุกคนให้ความชุ่มชื้นดีมาก ตัวนี้คือแบบดีงาม glow ความฉ่ำน้ำอะไรของเขาก็จะคล้ายๆกับของเรนตัว balm นะคะ แต่ว่า texture จะต่างกัน feeling จะต่างกัน อันนี้จะมีความแบบ เหมือนฉ่ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะออกมีความแบบ oil ๆนิดนึง จะใช้ตัวนี้ตอนกลางคืนนะคะ คือแบบตื่นเช้ามาหน้าดีอะ คือเราจะชอบ The Creme La Mer มากๆ ใช่ไหมทุกคน เป็นแบบที่สุดของ Moisturizer ของเรา แต่เราให้ตัวนี้เป็นน้องสาวของ La Mer เลย คือแบบถ้าไม่ได้ใช้ La Mer ก็คือตัวเนี้ยเลิศเหมือนกัน ดีงามเลิศกลิ่นก็ดีด้วย เป็น Japanese Purple Rice ยังอยู่ที่Tatcha อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้คือถ้าซื้อเป็นเซตที่เขามาคู่กันแล้วคือแบบเฮ้ยมันเลิศทั้งสองตัวดีงามทั้งสองตัวเลย ตัวนี้เป็น The Rice Wash นะคะ เป็น Soft Cream Cleanser นี่เลยทุกคน ถ้าวันไหนแต่งหน้าแล้วต้องล้างหน้า2 step ตักจะไม่ใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขามีเหมือนเป็นเม็ดละเอียดละเอียดเม็ดข้าวอะนะ เหมือนแบบมันจะช่วยสครับหน้าอีกอะนะคะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนผิวธรรมดาไปจนถึงผิวแห้งนะไม่ได้แบบทำให้หน้าแห้งนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนิกด้วย คือมันจะไปแบบ balance ค่า pH ได้ดีอะเหมือนกับตัวนี้เลยทุกคน พอเราใช้ตัวนี้แล้วก็แบบเช็ดตัวนี้คือแบบเนี่ยมันรู้สึกดี รู้สึกสดชื่น หน้าไม่ได้แห้งตึงนะคะ ดีงามมากทุกคนบอกเลยว่ามันเลิศนะ ตัวนี้ซื้อหลอดใหญ่มาตุนไว้แล้ว ชอบขนาดนั้น ตัวนี้ทุกคน Glam Glow สูตรสีฟ้าก็คือเป็นรุ่น Thirsty Mask นะคะ เป็น Hydrating Treatment ตัวนี้เป็นมาสก์ที่ต้องล้างออกนะคะ คือพอเราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่ เราจะลงพวกโทนเนอร์หรืออะไรต่างๆอ่ะ ก็คือจะมาสก์ตัวนี้ไว้ นี่ หมดไปกระปุกที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบนะคะ คือชอบจริงๆ ชอบมาก กลิ่นดี ลงไปไม่ต้องหนามากนะคะ แล้วจะให้ความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะรู้สึกสดชื่น มันจะมีความเย็นๆ ทำให้ผิวเราแบบ เปล่งปลั่งอะ Thirsty Mask อะคือช่วยให้ผิวชุ่มชื้นด้วยนะคะ แล้วก็กลิ่นดีมีส่วนผสมของมะพร้าวด้วย อันนี้เป็น Bobbi Brown นะคะ Vitamin Enriched Face Base นะ ตัวนี้เป็นทั้ง Moisturizer แล้วก็เป็น Primer ได้เลยนะคะ All in one นะ ดีงามบอกไม่ถูก คือจะบอกว่าเรา ได้รองพื้นของ Hourglass Venice ตัวนี้มาใช่ไหม และอันนี้มันมีความแบบเนื้อแห้งหน่อยใช่ปะ เราก็แบบหาวิธีใช้ว่าจะใช้ยังไงให้มันรอด ถ้าวันไหนที่บำรุงหน้าไม่ดีพอไม่ชุ่มชื้นพอ ลงตัวนี้เราเอาไม่อยู่เลยไม่รอดใช้ไม่ได้นะคะ แต่พอเราได้ตัวนี้มาแล้วเราแบบ ลงตัวนี้ไปก่อนอะเฮ้ยมันเปลี่ยนโลกของเราไปเลยที่แบบมันเปลี่ยนมุมมองของรองพื้นตัวนี้ไปเลยอะสำหรับเรานะ คือเขาใช้คู่กันแล้วมันดี วันไหนแต่งหน้าก็คือจะใช้ตัวนี้ตลอดแล้วก็แบบเลิฟมากๆ ช่วงนี้อากาศมันหนาวใช่ไหม แล้วผิวตักแห้งมากๆ โดยเฉพาะมือเพราะตักล้างมือบ่อยมาก แล้วก็ล้างพวกเจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยบ่อยมากๆ เพราะตักต้องดูแลเด็กไง ความสะอาดก็ต้องมาเป็นลำดับหนึ่งใช่ไหม เสร็จเป็นยังไงมือเหือกมากพังมากลอกแบบเป็นตุ่มแบบ อุ้ยแตกอะทุกคนคือแบบแตกอะไม่ดีเลยอะเราก็เอ้ยจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็เลยแอบใช้Aquaphor ของเด็กนะคะแต่เขาจะเป็นสูตรสำหรับของ baby อะไรอย่างนี้เอ้ยพอเราใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบมันช่วยได้มันทั้ง soothing ด้วยนะคะคือทำให้เราไม่รู้สึกแสบอะไรเงี้ยคือมันแตกจนแสบขนาดนั้น เราก็แบบเฮ้ยไหนไหนลองแบบซื้อมาใช้เป็นของตัวเองดิเพราะแอบใช้ของเด็กมาตลอดไง <laughs> ก็เลยซื้อมา2อันเลยนี่อันนึงก็คือใส่กระเป๋าไว้เลยอันนึงก็แบบนะในไว้ห้องนอนเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น ointment ที่ มันไม่ใช่แบบ hand cream อะทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะมีความหนักเหนอะหนะมือไปบ้างแต่พูดเลยว่าเฮ้ยมันช่วยทำให้ผิวเราที่มันแตกๆอะ เฮ้ยมันแบบมันสมานได้ดีแล้วมันก็รวดเร็วด้วยอะทุกคนทีนี้เรามาดูในส่วนของเมคอัพกันบ้างนะคะสิ่งแรกเลยจะเป็นงานรองพื้นปีนี้รองพื้นไม่ได้ลองเยอะไม่ได้ใช้เยอะอะไรเลยเพราะว่าหนึ่งตอนกักตัวอยู่บ้านก็ไม่ได้แต่งหน้า พอเริ่มกลับไปทำงานก็ต้องทำงานกับเบบีอีกก็ไม่ได้แต่งหน้าเพราะน้องก็จะแบบนะจับหน้าอะไรหน้า ก็ไม่แต่งหน้าจะแต่งหน้าก็แค่เสาร์อาทิตย์ ก็ไม่ได้แบบลองหรือใช้อะไรเยอะแยะมากมายจะมีซื้อช่วงหลังๆเนี่ยแหละที่แบบซื้อมาหลายหลายตัวหน่อยนะคะแต่ด้วยความที่ ต้องให้ตัวเนี้ยเพราะว่าซื้อเขามานานกว่าใช้เขามานานกว่าแล้วก็เหมือนแบบรักเขามานานกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นะต้องให้เขาอะสำหรับรองพื้นนะคะนี้ก็ให้ Tom Ford นะคะตัวนี้Shades and Illuminate Soft Radiance Foundation นะคะจะมี SPF 50 นะคะตัวนี้ราคาสูงมาก สูงที่สุดแล้วในกุรองพื้นที่เรามีนะคะก็คือ125เหรียญ ขอหายใจช้าๆแป๊บหนึ่ง <laughs> คือแพ็กเกจยังไง ดีสวย สวยหรูหรามาก แน่หัว ยังไงหัวปั๊ม สีที่ทักใช้คือเบอร์4นะคะเนื้อของเขาก็จะเป็นแบบไหลๆน้ำๆหน่อย ประมาณนี้มีความเนื้อแอบคล้ายของ Bobbi Brown ขวดสีดำที่เป็นเซรั่ม foundation อะ ตัวนี้คือเนื้อบางเบาแล้วก็ให้การปกปิดในระดับ medium to full coverage นะคะ แล้วก็ให้ความแบบมี radiance เบาๆไม่แบบ ไม่เวอร์วังมากประมาณนั้น นี่ เห็นไหมนะ จะเห็นไหมนะ <laughs> ประมาณนี้ ใดๆก็คือผิวสวยนั่นเอง ตัวนี้ก็คือจะเป็น Eyeshadow Quad ของ Tom Ford นะคะ เป็นสีเบอร์ 20 นะ Disco Dusk ตัวนี้คือใช้บ่อยมาก แต่งหน้าทีไรก็จะใช้แต่ palette นี้ สวยใช้ง่าย เนื้อดี มีความ Luxury ที่แท้ True ทุกคน โดยเฉพาะสี shimmer สีบนนี้ คือแต่งตาน้อยมาก น้อยแบบน้อยมาก คือปาดสีเดียว แล้วก็ฟาด glitter จบ และ glitter ที่ใช้เนี่ยก็คือ glitter ตัวนี้ ยังไงล่ะ คือสวยมากยิ่งอยู่บนตานะ ขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็จะให้ดูที่ตา ตาในวันนี้ก็คือจาก palette ของ Tom Ford เมื่อกี้นะคะ เนื้อคือดีนิ่ม pigment ดี สีเนี่ยที่แบบก็ต้องให้เขาอีกปีหนึ่ง คือมันดีมากๆทุกคน ก็คือแป้งฝุ่นของ Hourglass เป็นแป้ง Veil Translucent Setting Powder นะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่มีความนวลๆ ปัดไปเถอะ ปัดยังไงก็ไม่ได้เพิ่มความหนาหรือว่าเพิ่มสีให้กับหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำให้รองพื้นเราแบบ สีเปลี่ยนไปอ่ะ เนื้อคือละเอียดมาก เบามากทุกคน ดูดิ แล้วมันยังให้ความแบบ ผ่องๆ ให้ความนวลนวลนวลนัว อันนี้เป็น Eyeshadow Base นะคะ ก็คือเป็น Eyeshadow Primer ตัวนี้เป็นของ NARS นะ เป็น Eyeshadow Base ที่ เหมาะสำหรับคนที่เปลือกตามัน จะสังเกตได้เลยจากการที่เราปัดมาสคาร่าอะไรพวกเนี้ย เวลากรีดอายไลเนอร์อะไรเงี้ย มันจะแบบว่าเยิ้มเร็วหรือว่าแบบอยู่ไม่ทนอะไรเงี้ย เพราะว่า เปลือกตาเรามันนะคะ ตัวเนี้ยก็จะไปช่วย เราช่วยได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นหลอดที่2ของเราแล้วนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแบบเป็นสีๆมาให้ด้วยนะ เมื่อตอนแรกๆอ่ะตักใช้แบบเป็นสีขาวนะ ไม่มีสี ตัวนี้ที่ตักซื้อมาคือจะเป็นสี light นะคะ ก็จะเป็นสีคล้ายๆกับ เหมือนลงคอนซีลเลอร์นะ นี่เลย เป็นสีเนื้อเนื้อนูดๆนะคะ คือดีไม่ต้องใช้เยอะ เป็นยี่ห้อเดียว เป็นตัวเดียวที่แบบเราใช้แล้วรู้สึกว่า มันรอด แล้วก็ ใครถามว่าแกจะใช้ eyeshadow base primer ของอะไรดี บอกทุกคนแกจัดไปเลยของ NARS คือดีมาก นี่นะคะ เป็น blush on นะ แบบครีมของ MAC นะคะ อันนี้เขาคือ Glow Play Blush สี Grand ทุกคนมันเป็น blush on ที่แบบ เนี่ยถ้าหาได้นะ จัดเลยซื้อเลย แล้วสีนี้คือสวยมากสีแกรน และลุคนี้เราก็ปัดอยู่ คือมันเป็นเนื้อแบบเหมือน bounce อะแบบนิ่มๆ bouncy หน่อยอะปกติเราจะใช้ blush on cream เนี่ย ลงก่อนที่เราจะลงแป้งใช่ไหม แต่ตัวนี้สามารถลงหลังลงแป้งได้แต่จะชอบใช้กับแปรง stippling brush แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแปรงของ Elf ก็คือวนๆอย่างเงี้ย ก็คือแบบ อย่างนี้ได้เลย เติมได้อะไรได้ คือดีมาก ครีม blush ของ Rare Beauty Rare Beauty เนี่ยเป็นเครื่องสำอางของ Selena Gomez นะคะ แพ็กเกจคือน่ารักมากเหมือนลิปสติกป่ะ เหมือนลิปจิ้มจุ่มป่ะ แต่อันนี้คือ blush on นะ คือ pigment ดีมากทุกคนไม่ต้องแบบใช้เยอะเลยอะ คือมันจัดมาก คือแต้มไป2จุดอย่างเงี้ยบนแก้มนะ แล้วเกลี่ยคือเสร็จอะ นี่เขาจะมีด้วยกัน2เนื้อนะ มีเนื้อ shimmer แล้วก็เนื้อ matte นะคะ แต่เรามี2สีก็คือ <laughs> เป็นเนื้อ matte ทั้ง2อันเลยนะคะ สีนี้คือสี Love ส้มๆเทราคอตต้าหน่อยนะคะ สวยสามารถทาเปลือกตาทาปากได้ด้วยนะคะ ชอบความ pigment ของเขา pigment คือจัดมาก ดี สี Grace นะคะ ดูดิ แต้มไม่ต้องเยอะเลยนะ แล้วก็แบบ เฮ้ย เนื้อมันนิ่มอ่ะ ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ งานคิ้ว สิ่งนี้คือแบบ เฮ้ย มันดี มันถูกและดีมาก เป็นของ Elf นะคะ คือ Wow Brow สีนี้คือสี Brunette แปรงคือแบบเล็กจิ๋วดีมากนะคะ แล้วก็จะมีความเป็นไฟเบอร์อยู่ด้วย คือเหมือนแบบเพิ่มความหนาให้กับคิ้วได้ แล้วก็ทำให้คิ้วมันตั้งๆอ่ะ คือเซตคิ้วได้ดีมาก และอีกตัวหนึ่งที่แบบทำให้คิ้วตั้งฟูได้ดีก็คือนี่เลย แต่เป็นมาสคาร่านะ <laughs> อันนี้เป็นมาสคาร่าของ Etude House นะ จะมี2หัว แต่ที่ตักใช้อ่ะ ตักจะใช้หัวข้างบน ดูความเล็กดี ดูความน่ารักอ่ะ โอ๊ยไม่ไหวอ่ะ นี่คือแบบอย่างนี้ทุกคน มันจะได้คิ้วตั้งๆ คิ้วสะดุ้งอ่ะ ดี สวย อันนี้เป็นสีน้ำตาล ตัวมาสคาร่า base ที่เราชอบมากๆเลยมากๆ แล้วก็มันหาซื้อยากมากก็คือของ Majolica Majorca ใช่ไหม เราคิดว่าตัวนั้นมันดีที่สุดมากๆแล้วทุกคน แต่เราไปเจอตัวนี้ทุกคนของ canmake Quick Lash Curler คือดี ดีเหมือนกันใช้แทนกันได้ หัวเป็นแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นสีดำคือปัดไปก่อน แล้วมันทำให้ขนตาเด้ง อ๋อ อย่างวันนี้ดูดิ ตักปัดตัวนี้ไปก่อน ใช่ปะแล้วก็ค่อยลงมาสคาร่าทับไปอีกทีหนึ่งคือแบบ เฮ้ยมันเด้งอะทุกคน ไม่ต้องติดขนตาปลอมเลยนะคะ ส่วนมาสคาร่าที่ปัดไปก็คือจะเป็นตัวนี้ Heroine Make ตัวนี้นะคะ ตัวเดิมที่แบบ ชอบมานานมากๆ คือปีนี้ก็กลับมาใช้เขาอีก แล้วก็คือยังรักยัง love เหมือนเดิม เขาจะเป็น super waterproof จะมีความแบบล้างออกยากนิดนึงทุกคน แต่ถ้าใครที่ต้องการให้แบบ มันแผ่แล้วอยู่นานไม่ไหลอะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยดีมากๆ อันนี้เป็นมาสคาร่าญี่ปุ่นนะ เล็กกระทัดรัดอย่างนี้เลย แล้วมีความไฟเบอร์ ด้วยนะคะ ก็คือเพิ่มความยาวแล้วเพิ่ม volume ทำให้ขนตางอน waterproof เลิศ อ่ะ ถัดมาจะเป็น canmake ตัวนี้ เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอที่หัวเล็กมาก 1.5 mm โอ้คือทุกคนหัวมันเล็กมาก สีดำก็ดำแบบ ดำอ่ะ นี่อันนี้สีน้ำตาลจากใช้สีดำลงข้างบนนะ แล้วก็สีน้ำตาลลงข้างล่าง ดี ราคาน่ารักคล้ายกันมากกับของ Hourglass ทุกคน เหมือนจะเป็น dupe เลยอะแล้วคือเส้นเล็กเหมือนกันเส้นแรกอันนี้เป็นของ Hourglass นะคะ แต่เราให้ canmake ชนะ Hourglass ตรงที่ของ Hourglass จะแบบชั่วโมงที่ 5 เราว่ามันเริ่มจางแล้วอะ ของ canmake ยังจะติดทนกว่าอีกอะ เราก็แบบมีความเสียดายนิดนึง แต่คือเขาก็ดีนะเขา pigment เขาก็โอเคเลยเนื้อนิ่มอะไรเงี้ยใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าในเรื่องของความติดทนนะเราว่า canmake ติดทนมากกว่า ตัวนี้ก็คือให้เขาเป็น favorite ของปีที่แล้วไปแล้ว พอปีนี้ก็คือต้องให้เขาอีกเพราะว่าใช้ตลอดเลย เขาก็คือ Hourglass Ambient Lighting Edit Ghost Unlock ตัวนี้นะคะ <laughs> ชื่อยาว นี่เลยชอบ love love จริงๆ แป้ง Hourglass ไม่ต้องพูดเยอะนะสรรพคุณของเขานะคะ ก็ช่วยเบลอทำให้เหมือนแบบหน้ามีฟิลเตอร์อะไรเงี้ย ถ่ายรูปแล้วสวยประมาณนั้น หน้าดูผ่องอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะทีนี้มาต่อกันที่งานลิปบ้างนะคะสำหรับปีนี้คือต้องใส่มาสก์ตลอดทั้งปีเลยใช่ไหม ก็จะใช้ที่เป็นแบบลิปจิ้มจุ่มมากกว่า จะได้แบบไม่ติดแมสใช่ไหม ก็จะมีอยู่ด้วยกันเท่านี้นะคะ สองยี่ห้อ อันแรกขอพูดถึงก่อน คือ Maybelline Super Stay Matte Ink นะ อันนี้ดี ราคาถูกแล้วก็ไม่ติดแมส แต่ว่าจะเป็นลิป matte ที่แห้งนะคะ ต้องบำรุงริมฝีปากให้ดีๆก่อนที่จะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วเวลาใช้แต่จะไม่ป้ายแบบแน่นๆไปเลยนะ ไม่ แต่จะใช้แบบแต้มๆแต้มๆเอาอะคือแบบเหมือนแบบสไตล์เกาหลีเอา เพราะไม่งั้นคือมันจะทำให้ปากมันแห้งจนเกินไปไง แต่ว่าความไม่ติดแมสอะไรเงี้ยต้องยกให้เขานะ ตัวนี้ Maybelline สีนี้ที่ยกมาคือเบอร์ 175 นะคะ แต่มีหลายสีเลยในคอลเลกชันอะแต่สีนี้คือใช้บ่อยสุดแล้ว จะเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เลย แต่พอเวลาแบบแตะๆที่ปากอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เป็นธรรมชาติดีนะ เหมือนสี My Lip But Better นะ แม้ pigment แบบแน่นมากเห็นไหม จะเกลี่ยทั้งมือเลยไหมเนี่ย <laughs> คือสามารถเกลี่ยไปทั่วมือได้เลยนะคะ <laughs> ต้องมีลิปอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ แล้วก็เฮ้ยทำออกมาได้ดีอะ แล้วก็เป็นน้องของเราเอง ที่หยิบมาเนี่ย ไม่ได้หยิบมาในฐานะที่แบบเรารู้จักกับเจ้าของแบรนด์นะ แต่เราหยิบมาในฐานะที่เราเป็นคนใช้จริงๆ เราคือเขาดีจริงๆนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Chapter 1 นะ The Glamorous Soft Matte Lip Color ความที่เป็น Soft Matte มันจะไม่ได้แบบ matte แห้งเหมือนกับของ Maybelline นะคะ ยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะริมฝีปากในวันนี้เราก็ทาลิปของ Chapter 1 นะคะ ทา2สี จักใช้ Soft Glam คือจะเป็นสีนูดนูดชมพูนะคะ จักใช้ Soft Glam ลงไปก่อน แล้วตักก็จะเติมด้วย On Stage On Stage จะเป็นสีแดงส้มๆ อิดๆ แบบนี้นะคะ ตรงข้างในริมฝีปาก สีสวยทุกคน เป็น 5 สีที่ไม่ว่าคุณจะสีผิวอะไรก็ทาได้ ทั้งหมด 5 สี จับมา mix and match กันก็คือแบบได้สีใหม่ที่สวยเก๋เหมือนกันนะคะ เนื้อดี pigment ดี ตัวนี้ติดทนด้วยนะคะ แต่ถามว่าติดแมสไหมก็มีติดบ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะที่เป็น favorite ของปี 2020 ของเรานะ ทีนี้มีอีก 2 ไอเทมที่เราอยากจะให้คะแนนในเรื่องของ packaging จริงแล้วสามารถหยิบมาอยู่ใน favorite ปีนี้ได้เลยนะ ติดอยู่ตรงที่ว่าซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้ <laughs> ก็เลยไม่สามารถเอามานะอยู่ในกลุ่มนี้ได้ แต่อยากจะหยิบเขาขึ้นมาพูด แล้วก็จะให้คะแนนเขาในเรื่องของ Package of the Year ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันสวยงามมากๆจริงๆ สิ่งแรกเลยนะคะก็คือ Eyeshadow Palette นะคะของ Charlotte Tilbury นั่นเอง เป็น Holiday Collection Palette ใหม่ ดูดิ Glitter อ่ะ อันนี้แค่กล่องนะ แล้วเนี่ย สวยไม่ไหวอ่ะ เอ้ยเวอร์วังมากอ่ะ ชอบมากเลยจะบอกว่าเนื้ออายแชโดว์เขาเลิศมากๆทุกคน ตัวหนึ่งก็ต้องให้ เราก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนเดิม shame มากๆเลยอะ นี่ตัวนี้ของ Hourglass เป็น Holiday Palette ใหม่ตัวนี้ ที่ต้องให้เพราะว่าสวยมาก คือดีอะ ดูดิ อะไร อะไรคือแบบดีไซน์ไม่เข้าใจ เนี่ยคือคนบ้า 2020 สีข้างในก็คือก็สวยก็น่าใช้อยู่นะ สีมันมีความแอบคล้ายๆกับ palette 6 หลุมที่เราขายไปแล้ว จะแบบมา swatch ทำรีวิวอะไรเงี้ย ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ เราไม่รู้ว่าแบบมีใครอยากจะดูหรือเปล่า ถ้าอยากจะดูก็คอมเมนต์บอกตักหน่อยนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ทุกสิ่งอย่างสิ่งที่จะมาแชร์ก็มีเท่านี้นะคะ วันที่เรานั่งทำคลิปนี้เป็นวันคริสต์มาสพอดีก็อยากจะ Merry Christmas ทุกคนนะคะ แล้วก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ ปี 2021 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ แล้วก็อยากจะอวยพรให้ทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ให้การ support ช่องของตักมาตลอดนะคะ ก็ถ้าไม่มีพวกคุณนะคะ แต่ก็คงไม่มานั่งตรงนี้ทำคลิปนะ เพราะไม่มีใครดู <laughs> สำหรับใครที่มาดูใหม่ที่แล้วยังไม่ได้ subscribe นะคะ กดติดตามนะคะ subscribe ช่องของตักไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในปีหน้านี้ วันนี้เจ้ไปแล้วนะจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ